สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับได้สาธิตการออกรางวัลยืนยันความโปร่งใสตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนไม่สามารถล็อกเลขได้ขณะที่นายคงเดช หุ่นพดุงรัตน์ประกาศลาออกจากตำแหน่งที่ปรึกษาเพื่อแสดงความรับผิดชอบหลังถูกเกี่ยวโยงในคลิปที่อ้างว่าเครื่องออกรางวัลสามารถล็อกเลขได้ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณทัศภูมิอนุกูล
นี่เป็นเครื่องลาดกระบังหกที่สำนักงานสลากใช้ในการออกรางวัลในช่วงที่ผ่านมาซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังสาธิตถึงวิธีและขั้นตอนการออกสลากกินแบ่งเลขท้ายสองตัวสามตัวและรางวัลที่หนึ่งเสมือนจริงทุกขั้นตอนตั้งแต่การชั่งน้ำหนักลูกบอลไปจนถึงการตรวจสอบอุปกรณ์การออกรางวัลโดยสำนักงานพลังงานปรมาณูเพื่อสันติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร่วมทดสอบด้วยเพื่อเป็นการยืนยันว่าการออกรางวัลของสำนักงานสลากมีความโปร่งใสในทุกขั้นตอนและพร้อมที่จะให้มีการตรวจสอบว่าไม่มีการล็อกเลขอย่างที่สังคมตั้งข้อสงสัย หลังจากการออกรางวัลงวดวันที่ สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาโดยเฉพาะรางวัลที่หนึ่งและรางวัลเลขท้ายสองตัวซึ่งตรงกับเลขทะเบียนรถยนต์ที่นายกรัฐมนตรีใช้ในระหว่างปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยืนยันว่าเป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้น
ครับก็คือว่าหนึ่งมันล็อกไม่ได้ แล้วล็อกไปเพื่ออะไร ในเมื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นออกรางวัลที่หนึ่งเลขหกตัวนะครับ และรางวัลเลขท้ายสองตัวก็เลขสาม สองตัว เลขท้ายสามตัวเลขสามตัวมีทั้งห้ารางวัลเนี่ยนะ แล้วก็มีคนขึ้นรางวัลที่หนึ่งเท่าเดิม ทุกงวด ตัวทุกรางวัลมีคนเข้ามาขึ้นรางวัลทุกงวดเท่าเดิมไม่มากและไม่น้อยไปกว่าเดิม เพราะฉะนั้นการล็อกเลขไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร ไม่รู้จะทำเพื่ออะไร
ส่วนที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอผ่านสื่อสังคมออนไลน์ถึงกระบวนการทุจริตและการล็อกเลขสลากได้ซึ่งในคลิปนี้มีนายคงเดชหุ่นพดุงรัตน์ผู้ออกแบบเครื่องออกสลากและที่ปรึกษาสำนักงานสลากอยู่ด้วยซึ่งเจ้าตัวยืนยันว่าการล็อกเลขไม่สามารถทำได้และภาพในคลิปเป็นการตัดต่อจนทำให้สังคมเกิดความเข้าใจผิดพร้อมลาออกจากตำแหน่งที่ปรึกษาเพื่อรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ผมก็บอกว่า ผมไม่เคยพูดว่ามันล็อกได้ คำพูดนี้ ผมขอย้ำนะฮะผมไม่เคยพูดว่า เครื่องมือผมล็อกได้ ในเมื่อผมเป็นคนออกแบบ ผมพยายามออกแบบป้องกันการโกง ทั้งหลายแหละ ถ้าผมพูดว่าล็อกได้ผมคงไม่ใช่สติสัมปชัญญะผมไม่ใช่คนปกติแล้วครับ
อย่างไรก็ตามสำนักงานสลากมีแผนการจัดหาเครื่องออกรางวัลใหม่โดยใช้ต้นแบบจากยุโรปเพื่อให้มีความทันสมัยและเพิ่มมาตรฐานให้เทียบเท่ากับต่างชาติและสร้างความเชื่อมั่นในการออกสลากให้มากขึ้นคาดว่าจะมีข้อสรุปภายในสองเดือน ทัศภูมิอนุกูล NBT News Focus